คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้นะไก่โอ๊กก็มาพร้อมกับเกม Santa Gift Rush นะหรือเกมของขวัญซานต้าของค่าย pg นะเพื่อนๆวันนี้พกมาห้าร้อยเดี๋ยวจะมาปั่นเกมไอ้ซานต้าหน้าหนวดมาดูซิว่าทุนห้าร้อยของเราในวันนี้นะจะรุ่งหรือจะร่วงนะมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ทุนห้าร้อยเริ่มต้น bet สามสิบมันจะรอดไหมวะมาเดี๋ยวเราไปลองดูนะเล่นแบบวัดใจกันไปเลยทุนห้าร้อยกับ bet สามสิบนะรอดไม่รอดเอาใจช่วยไก่โอกันด้วยเด้อเพื่อนๆ สำหรับเกมซานต้านะเพื่อนๆนะไม่มีการซื้อ free game นะจ๊ะเราจะต้องปั่นหา free game กันเอาเองนะรถไฟนะมันมาเดี๋ยวมันก็จะสุ่มให้เรานะมันก็จะมี free game มีตัวคูณนะมีสุ่มโยนสัญลักษณ์พิเศษ อ่ะพูดไปเรื่อยๆตอนนี้เงินจะหมดแล้วนะรถไฟยังไม่มาสักคันเลย รอดหรือเปล่าโอ้โห สี่สิบห้าบาทสุดท้ายไม่น่ารอดวะเอาสุดท้ายอหย่างวะ ปั่นแป๊บเดียวโอ้ไอซานต้า โอ้ยหมดไม่รอดนะมาเดี๋ยวเกลขออนุญาตไปเติมเพิ่มสักครู่นะจ๊ะเดี๋ยวรอแป๊บเดียวจ้า มาเพื่อนๆเกลกลับมาแล้วนะวันนี้จัดชุดใหญ่เติมมาอีกพันห้านะรวมทุนวันนี้ของเรา สองพัน เล่นแบบวัดสูตรวัดใจ bet สี่สิบห้าไปเลยนะ ขยับขึ้นไปอีกมาทุนพันห้ากับ bet สี่สิบห้ารอดหรือเปล่า อุ้ยมันเอาเรื่องวะ ดูดรัวๆเลยนะไม่จ่ายเลยนะ เติมนี่เติมรอบสองนะเพื่อนเอาแล้วก็เรียบร้อยรถไฟมา free game ไหมอู้ไม่พลาดนี่นะเพื่อนๆถ้ารถไฟมามันก็จะสุ่มเข้า free game ให้เรานะมาเดี๋ยวมาลุ้นกัน free game แรกจะถอนทุนคืนได้หรือเปล่านะ พอเต็มเต็มเอาเรียบร้อยบอกเลยเต็มคาราเบล ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้นะเกมนี้นะเข้า free game แล้วก็ได้วายแผ่นใหญ่ๆนะ รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์นะจ๊ะ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท big win แรกของเรามาไปกันต่อเหลืออยู่แปดหมุนนะตอนนี้ ลุ้นภาวนาให้เข้าทุกช็อตนะ เออมาอีกเป็นยังไงอะกวางตัวแพงด้วย ของขวัญซานต้านั่นเพื่อนนะเกมนี้เป็นเกมเก่าแล้วนะใครยังไม่เคยเล่นลองไปเล่นดูได้นะเข้าฟรีเกมมาจ่ายหนักอยู่นะเกมนี้ รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์มาอีก สองพัน กับอีกเจ็ดสิบ บาทโอ้โหเหลืออยู่สี่หมุนห้าหมุนนะตอนนี้เรียบร้อยไปอีก ได้อีก สองพันเจ็ดสิบ บาทรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์นะจ๊ะเหลืออยู่สี่หมุนโอ้โห free game ที่บวกมา หกพัน กว่าแล้วนะ สองหมุนสุดท้ายแถมอีกไหมสุดท้ายเขาเต็ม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 โอ้โหไม่มา จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะได้มา หกพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทโอเค very good โอ้ตอนนี้ได้ทุนคืนเป็นที่เรียบร้อยนะบวกกำไรอีกนิดหน่อยขยับ bet เพิ่มเลยแล้วกันวัดกันที่ bet เก้าสิบนะ มาไปกันต่อขออีกสัก free game แล้วกันนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกี่ยวกันด้วยเด้อใครที่ยังไม่กด subscribe ก็ฝากกดให้ด้วยนะจ๊ะโอ้โหแล้ว free game ก็มาอีกนะ bet เก้าสิบรอบนี้มาดูซิว่าปังหรือเปล่าขอเน้นๆขอเน้นๆโอ้ยเต็มเต็ม ลายเดิมเลยนะ จังหวะนี้ได้ไปเท่าไหร่จ๊ะ โอ้รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์นะ สี่พันเก้าร้อย กับอีกห้าสิบบาท โอ้นี่ทุนเติมแรกมา สองพัน นะวันนี้ เรียบร้อยไปอีก รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์มาอีก สี่พันหนึ่งร้อย กับอีกสี่สิบบาท ห้าหมุนนะจ๊ะเหลืออยู่ห้าหมุนเต็มเต็มบอกเลยเต็มคาราเบล ซ้ำแผลเดิมเลยนะเพื่อนๆ ได้อีก สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท สามหมุนสุดท้าย สุดท้ายจ้าเออสุดท้ายละท้ายสุด จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะได้มา หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย กับอีกห้าสิบบาทไอซานตาหน้าหนวดโหแจกของขวัญไก่องนะวันนี้พอดีกว่าเพื่อนๆทุนเติมแรกมา สองพัน ตอนนี้ได้มาที่ สองหมื่นเจ็ดร้อย กับอีกห้าสิบสอง บาทโหบวกมา สองหมื่น กว่านะ สองหมื่น กับอีกนิดๆเออโอเคอยู่นะถือว่าพอไปวัดไปวาเอาเรื่องอยู่เด้อสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะปักหมุดไว้ให้แล้วนะกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ